ครับผมเวลา ลงท่อเสร็จแล้วนะเราก็ มาถึงขั้นตอน การลงหินนะครับ ลงกรวดลงหินนะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นหินใช้ในบ่อบาดาลโดยเฉพาะนะครับผมจะเป็นกรวดนะครับ กรวดแม่น้ำนะครับผม เราจะไม่ใช้หินก่อสร้างนะครับเราจะใช้เป็นกรวดแม่น้ำนะครับ บล็อกเอาชั้นน้ำนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะขายเป็นถุงนะครับ นี่ครับ เราก็ซื้อมาก็มาลง ให้ลูกค้านะครับ เพื่อกรองเศษหินเศษดินนะครับเศษโคลนอะไรต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้าบ่อบาดาลเรานะครับผม นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ พอเราลง กรวดเต็มแล้วเราก็จะเป่าล้างบ่ออีกทีนึงนะครับทำความสะอาดบ่อพัฒนาบ่อนะครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆครับ